มาดูเสน่ห์ออร่าความน่ารักและสิ่งที่ดึงดูดมา ปกติแม่หมอจะทำทุกวันพระและวันโกนแล้วก็ลืมเช็คไปว่าเมื่อวาน คือน่าจะเป็นวันพระใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร แปลว่าเสน่ห์และออร่าของทุกคนอาจจะ <laughs> เลื่อนไปนิดหน่อยนะคะดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นกำลังใจแล้วกันเนาะ เมื่อไรที่พลังงานเราถึงเรามีออร่าเรามีพลังงานความสุขนั่นคือเสน่ห์ สิ่งที่เราจะดึงดูดมาก็คือจากพลังงานภายในของเรานั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูค่ะเสน่ห์ออร่านะคะ หรือพลังงานดีๆอะไร ที่มีกับคุณตอนนี้ แล้วจะนำพาสิ่งใดมาให้คุณใบที่หนึ่ง คุณเป็น พวกคุณที่ติดตามช่องแม่หมอเนี่ย คุณจะมีสักครั้งไหมคะที่คุณจะมีเสน่ห์แบบตะมุตะมิคือว่าแม่หมอเคยเปิดเจอนะเสน่ห์ตะมุตะมิไม่ได้บ่นแต่รอบนี้คุณมีเสน่ห์แบบ fierce มากคุณดูราชินีถือดาบราชินีถือดาบสำรับนี้เนี่ยไม่ได้ hardcore ไม่ได้แบบจริงจังกับชีวิตขนาดนั้นเป็นคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง แต่งตัวเป็นของตัวเองมีแนวเป็นของตัวเองมีความมั่นใจเป็นหลัก เสน่ห์ของคุณคือความมั่นใจ ความเชื่อมั่นในตัวเองโอเคลึกๆคนอาจจะเถียงว่าแม่หมอข้างในฉันก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแต่ฉันอะซื่อตรงต่อหัวใจตัวเองเวลาที่คุณคิดพูดทำและซื่อตรงต่อหัวใจตัวเองมันมีเสน่ห์ของความชัดเจนคุณเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมาไม่ย้อนแย้งไม่ทำอะไรให้เสียเวลานะคะแล้วมีความ มั่นใจลึกๆจากข้างในอะรู้สึกว่าเออฉันไม่มั่นใจฉันก็ยอมรับว่าฉันไม่มั่นใจอ๋อรอบนี้ฉันมั่นใจฉันเชื่อว่าสิ่งนี้มันใช่สิ่งนี้มันถูกต้องฉันก็พร้อมที่จะรับผิดชอบมันคุณมีพลังงานของความมีปัญญา เฉียบแหลมเฉียบคมและชัดเจนเป็นหลักเพราะฉะนั้นเสน่ห์ของคุณช่วงนี้คือความฉลาดค่ะความฉลาดหลักแหลมนะคะการแยกแยะหรือวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างดีว่าสิ่งไหนถูกต้องเหมาะสมสิ่งใดดีไม่ดีแล้วมันทำให้คุณตัดหรือ เขาเรียกว่า ตัดขาดหรือเลือกได้อย่างชัดเจนมันคือความชัดเจนความเคลียร์นะคะความทรงพลังนั่นเองแล้วคุณดูนะปกติราชินีถือ ดาบสำรับอื่นจะดูไม่ค่อยแต่งหน้าราชินีถือดาบสำรับนี้แต่งหน้าด้วยจ้ะ มันไม่ได้แต่งหน้าแบบตลกนะคะเนี่ยมันเหมือนกับมีกิมมิคเป็นของตัวเองมันเสน่ห์ของคุณก็คือคุณไม่ได้สนนะว่าใครจะมองคุณอย่างไร คุณไม่ได้ตามกระแส คุณตามใจตัวเอง คุณดื้อในแบบของคุณอ๋ออันนั้นดีกว่าอันนี้ดีกว่าไม่ฉันชอบแบบนี้นะคะมั่นใจและ self แล้วแบบไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วคุณหาสไตล์ของตัวเองเจอไลฟ์สไตล์หรือวิธีการแต่งตัวของตัวเองเจอแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยชุดแบบนี้แต่งหน้าแบบนี้นะคะ ความรู้สึกแบบนี้มันทำให้คุณมั่นใจมันทำให้คุณยอมรับการเป็นตัวเอง เสน่ห์ของคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คือคุณ ยอมรับการเป็นตัวคุณค่ะ มันทำให้คุณมีเสน่ห์ในแบบของคุณ ชัดเจนในแบบของคุณนะคะ แล้วก็มั่นใจในแบบของคุณ แล้วคุณก็รู้สึกในโลกของฉัน ฉันดูดี ฉันมีความสุขของฉัน ไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้น คุณก็เลยแบบพร้อมที่จะตัดสิ่งที่ไม่ใช่ เลือกสิ่งที่ใช่ หรือว่าตัดสินใจได้อย่างแน่วแน่นั่นเองนะคะ แล้วดู fierce อะดูออร่ามาดูดิ ดูที่หน้าผากก็ออร่ามาเนี่ยมันแปลว่าคนที่เริ่มแบบ clean พลังงานลบๆออกไปดีท็อกพลังงานลบๆ จัดแจงชีวิตใหม่แล้วรู้สึกสดใสขึ้น รู้สึกมีออร่าขึ้น รู้สึกผิวพรรณเปล่งปลั่งรู้สึก กระชุ่มกระชวยรู้สึกชัดเจน เวลาคนไม่มีอะไรในใจคิดให้เครียดวิตกกังวลอ่ะ มันจะมีความชัดเจนในสีหน้าแววตาผิวพรรณมันจะไม่มีพลังงานลบๆเจือปนหรือแบบอะไรที่เป็นของเสียแม่หมอคิดว่าคุณดีท็อกสิ่งลบๆออกไปเยอะ มันทำให้คุณชัดเจนเคลียร์แล้วก็เบาใจแล้วก็ไม่ต้องกังวลตลอดเวลา คนที่ไม่ได้กังวลตลอดเวลา เวลาจะคิดจะตัดสินใจจะทำอะไร มันจะทำณเวลานั้นอยู่กับปัจจุบันตรงนั้นแบบฉลาดหลักแหลม ไม่ คิดเรื่องนั้นไปตลอดไม่ได้กังวลอนาคตอยู่กับปัจจุบันและชัดเจนมากๆนะคะ สติมาปัญญาเกิดเร็วมากนะคะ เฉลียวฉลาดมากอะ แล้วมาดูออร่าของคุณกัน โอ้ คุณพระ เสน่ห์คุณเป็นราชินีถือดาบ ออร่าคุณเป็นราชาถือดาบ ราชาถือดาบคือความชัดเจนแน่วแน่และความจริง ผู้ที่ตื่นรู้แล้วมีญาณปัญญา เพราะฉะนั้นออร่าของคุณตอนนี้เป็นออร่าของสีฟ้าคือคนที่ มีคำพูดหรือวาทศิลป์ หรือความ เฉลียวฉลาดในการใช้คำพูดและการแสดงออก หลาย ๆ คนอาจจะเป็นมีคนที่เป็นมีจิตวิทยาที่จะเข้าใจและสามารถที่จะ guideline ชี้แนะชี้นำผู้คนได้นะคะ เพราะนั้นออร่าของคุณคือความฉลาด ความมีไหวพริบปฏิภาณนะคะ ความมั่นใจและความเป็นผู้นำ เพราะราชากับราชินีดาบเนี่ยในสำรับคือ ไพ่ที่มีความฉลาดหลักแหลม ไม่ว่าจะเป็นตรรกะอีโก้เหตุผลหรือความจริง ความจริงแท้หรือสัจจะ เป็นคนที่จริงจัง ซื่อสัตย์ซื่อตรงไว้ใจได้ เพราะนั้นออร่าของคุณตอนนี้คือความน่าเชื่อถือค่ะ ความน่าเกรงขาม ความชัดเจนค่ะ ความนิ่งสงบ รู้สึกว่าถ้าคุณทำอะไร คุณพูดอะไร คุณจะทำได้สิ่งนั้นจริง ๆ แม่หมอรู้สึกว่า ผู้คนจะสัมผัสว่า คุณมั่นใจในตัวเองขึ้นมาก คุณเป็นตัวเองขึ้นมาก คุณชัดเจนในตัวเองขึ้นสุดๆ เขาไม่กล้าแตะต้อง เขาเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มั่นใจจนพลังงานลบๆ ไม่กล้าเข้าใกล้ แล้วบางทีนะคะ แต่ความละมุนมันมีคุณดูดิ ต่อให้เป็นราชาถือดาบแต่ว่ามีความละมุน แปลว่าอะไร มีความอ่อนโยน ออร่าของคุณยังมีความอ่อนโยนอยู่ แต่มีความชัดเจนและจริงใจ แล้วก็ไม่ง้อ ไม่ขอ ไม่ตื้อ ไม่พยายามให้ใครเข้าใจ เป็นตัวของตัวเองค่ะ ออร่าเนี่ย ตัวใครตัวคนนั้น แต่มีออร่าของมงกุฎใส่มงกุฎด้วยทั้งสองคน มันมีออร่าของคนที่เป็นผู้นำที่ไว้วางใจได้ เป็นคนที่มีออร่าของคนที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำเกี่ยวกับเทคโนโลยี การคำพูด ทำเกี่ยวกับงานเขียน ทำเกี่ยวกับการใช้สติปัญญาอะไรก็แล้วแต่ ออร่าของคุณตอนนี้คือ ผู้มีญาณทัศนะชัดเจน สติปัญญาที่จะประสบความสำเร็จค่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามานะคะ ออร่ามันแบบเหมือนมีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบๆตัวเลยอะแม่หมอจะบอกนะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพูด คุณคิด คุณทำอะไรอะแล้วมันชัดเจน วาจาคุณศักดิ์สิทธิ์ คุณมองสถานการณ์ขาด คุณอ่านเกมออก มันเป็นออร่าของผู้ที่มีญาณทัศนะและญาณปัญญาที่ฉลาดหลักแหลม ชัดเจนนะคะอ่ะแล้วพลังงานอย่างนี้ค่ะ คุณจะดึงดูดอะไรเข้ามา เงินค่ะ อิสรภาพทางการเงิน วิถีชีวิตและคุณค่าที่แท้จริงในตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นกิจกรรมที่คุณทำและมีความสุข คุณจะเริ่มมีกิจวัตรประจำวันที่เหมาะสมและเอื้อต่อความ abundant คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ต้องใช้ชีวิตตามใครทางนั้น คุณจะมีรูปแบบงาน รูปแบบการใช้ชีวิต และเคารพความเป็นตัวเอง เพราะนั้นสิ่งที่คุณจะดึงดูดมาเก้าเหรียญคือคุณค่า การเข้าใจถึงคุณค่าของตนเอง การเข้าใจถึงคุณค่าของทุกอย่าง และทำให้สิ่งนั้นมีมูลค่าเกิดขึ้น บางคนเนี่ยมีโอกาสที่การเงินจะดีขึ้นมาก ๆ มีโอกาสที่จะปลดล็อกเรื่องการเงินเกี่ยวกับหนี้สินได้ มีโอกาสที่จะปลดล็อก mindset วิธีคิดของความขาดแคลนเป็นไปสู่ความล้นเหลือ มีโอกาสที่จะปลดล็อกตัวเองถึงขั้นที่รู้สึกว่าชอบตัวเองเคารพตัวเองแล้วยกระดับมาตรฐานชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก คุณสามารถอยู่กับตัวเองได้ดีและมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีและคุณเคารพตัวเอง คุณเคารพพื้นที่ตัวเองและผู้คน ความสัมพันธ์เกี่ยวกับวัตถุข้าวของเครื่องใช้ คุณใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พอคุณทำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ของที่มีประสิทธิภาพ ของที่มีคุณค่าจะไหลเข้ามาหาคุณ เงินที่มาพร้อมประสิทธิภาพ เงินที่มาพร้อมอิสรภาพ ความสบายใจ วัตถุข้าวของเงินทองหรือผู้คนที่มีเสรีภาพ มีความคิดเป็นของตัวเอง มีความเคารพตัวเองจะเข้ามาหาคุณ ผู้คนจะรู้สึกชื่นชมคุณมากค่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณเงียบๆ คุณดูทรงพลัง คุณน่าเคารพอ่ะ เขาจะเคารพพื้นที่ส่วนตัวของคุณ ถ้าคุณทำงานประจำใครจะไม่มายุ่งกับคุณเลย คุณจะดึงดูดแต่ความสงบใจ ความเป็นไปได้ ความนิ่ง ความสบายใจเข้ามา ถ้าคุณทำอาชีพเสริมหรืออาชีพเป็นธุรกิจส่วนตัว คุณกำลังจะดึงดูด passive income เล็ก ๆ หรือบางทีอ่ะ สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาคือ เวลาที่ใครจะไม่รบกวนคุณ คุณจะไม่ถูกรบกวนค่ะ คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเสรีตื่นมาตอนเช้าจะทำอะไรก็ได้ ไม่มีความกังวลสงสัย คุณจะดึงแต่กิจวัตรประจำวันเหตุการณ์และผู้คนที่ทำให้คุณอิสระขึ้นเรื่อยๆ เบาสบายขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และทรงพลังขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันมาถูกทางแล้วยินดีด้วยนะคะ